บายสีเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นในพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวง การบูชาครู การบูชาเทพยดา งานบุญ หรืองานมงคลต่างๆ โดยบายศรีนั้นเป็นเครื่องอัญเชิญ หรือเครื่องรับขวัญที่ทำด้วยใบตอง นำมาทำเป็นชั้นๆ แตกต่างกันไป ตามแต่ละท้องถิ่น และการใช้พิธีต่างๆ ซึ่งบายศรีที่จะกล่าวถึงในวันนี้คือ บายศรีในการทำพิธีขวัญนาคมาดูกันว่าบายศรีในพิธีทำขวัญนาคนั้นแฝงด้วยคติธรรมคำสอนใดบ้าง บายศรีต้นห้าชั้นหมายถึงศีลห้าข้อ บายศรีปากชามสามหวีหมายถึงไตรสิกขาสามอย่างได้แก่ ศีล สมาธิ และปัญญา อาหารคาวหวานเปรียบเสมือนร่างกายของคนเราที่มีอายุขัยต้องสูญสิ้นไปตามเวลา ไม้ไผ่สามซีกที่ใช้ค้ำบายศรีหมายถึงบุญกุศลกรรมที่คอยค้ำจุนไว้ให้มีชีวิตอยู่ ด้ายผูกมัดบายศรีเปรียบเสมือนกับทิฏฐิคือความเห็น อุปทานคือความยึดมั่น ใบตองสดสามใบหมายถึงโลภะ โสทะ และโมหะ ผ้าหุ้มบายศรีเปรียบเสมือนบุคคลที่ยังไม่ได้บรรพชาอุปสมบท แว่นเทียนสามแว่นเปรียบเสมือนภพทั้งสามภพ ได้แก่ กามภพ รูปภพ และอรูปภพ เหตุที่หมอทำขวัญนำเทียนมาจ่อที่หน้าผากของนาค เพื่อให้พิจารณาว่าไฟนี้เป็นของร้อนต้องเป่าให้ดับสามครั้ง แป้งหอมละลายเจิมให้นาค เปรียบดังเครื่องเตือนใจต้องดับไฟสามกอง ได้แก่ ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ น้ำมะพร้าวเปรียบเสมือนจิตของนาคที่บริสุทธิ์ในยามที่จะได้อุปสมบท